สังเกตทุ่นนะครับ
จะไม่ให้คนอื่นคนที่ยังไม่เล่นรีกงชุดนี้ผมยังไม่ให้เล่นรีแบงนะครับคนที่เล่นรีกงชุดนี้แล้วผมจะให้เลือกรีแบงได้
กินแล้วครับ
นะครับผมจะให้สิทธิ์เขาก่อน นะครับมาครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้พี่น้ามีโอกาสมาตกกุ้งบอนะครับเนาะ ท่านเบ็ดไม้ไผ่เหมือนเดิมครับผม นี่ครับ เบ็ด50ครับผม มื้อนี้พี่น้าใส่เบ็ดตัวน้อยเนาะ ประมาณเบอร์8เครื่องหรือเบอร์9ครับผม นี่ครับ เกี่ยวกุ้งเกี่ยวเยอะน้อยเดียวเนาะ ก็ ขออนุญาตพี่ๆทุกคนแล้วเนาะขออนุญาตถ่ายคลิปมื้อนี้เป็นตกบุฟเฟ่ครับผมได้กุ้งเท่าไหร่ออกได้หมดเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมว่ามื้อนี้พี่น้าจะได้กุ้งจากโล โอเคเดี๋ยวไม้แรกแล้วครับผม เดี๋ยวมาลุ้นไม้แรกครับ น้องๆเขาได้กันทุกคน มาแล้วครับไม้แรกท่านผู้ชม ตัวแรกของพี่น้าครับ นี่ครับท่านผู้ชม สุดยอด โดนแล้วครับเลือดไหลเลยท่านผู้ชมโอเคแต้มแรกสวยๆ กินแล้วครับ กินแล้วครับผม หลุดครับเดี๋ยวมาเบิ่งเวลากุ้งกินเบ็ดนะครับว่าทุ่นอาการของทุ่นจะเป็นประมาณใด ตอนนี้กุ้งกินแล้วครับผม ผู้ชม กินแล้วกินแล้วกินแล้วกำลังจม
เสียงมาดีครับ
โอ้ไปอยู่ พี่น่าให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆบ่อครับผม มื้อนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับท่านผู้ชม ผู้ใดได้กุ้งเท่าใดก็ออกได้เบิดครับผม กินแล้วครับท่านผู้ชม หมดแล้วนะหมดแล้วนะ ไปอีก
ครับแล้วก็ ครับก็อย่าลืมนะฝากติด
หมดแล้วว่าเฮ้ย เที่ยวน่าจะหักเลยเที่ยวกุ้งหักเลย ตามเรื่องแล้วว่าไปทู่แล้วว่าพอแล้วว่า ตามพอแล้ว
5 ที่ครับ
มีไหมครับเบอร์ละ100รอบหน้าจะรีแบงค์นะ แต่ ใครเล่นคนที่เล่นรีกลมนี้นะครับผมจะให้สิทธิ์ก่อนเล่นรีแบงค์ตามทีหลังนะครับจะไม่ให้คนอื่นคนที่ยังไม่เล่นรีกลมชุดนี้ผมยังไม่ให้เล่นรีแบงค์นะครับคนที่เล่นรีกลมชุดนี้แล้วผมจะให้เลือกรีแบงค์ได้
กินแล้วครับ
นะครับผมจะให้สิทธิ์เขาก่อน นะครับมาครับมีใครจะเบอร์อะไรไหมครับ
กินแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วติดแล้วครับ
วันนี้นะครับ แฟนพี่ต่อยนะครับ65ตัวแรกก็5เลยครับ ตัวแรก5เลยพี่ต่อยบอกอะไรพี่ต่อยบอกอะไรนะครับพี่แจ็คสิ้นหวัง
มาแล้ว กินแล้วครับ
87ดิ้นแล้วดิ้นไม่พอนะครับ
อยู่ครับ
เดี๋ยวนะครับ
โอ้โห
บ่อตกปลา50
หลุด
ต่อยอร่อย อร่อยมากๆมีทองนโมรสะด้วยไม่พอ
กินแล้วครับท่านผู้ชม โอ้หลุดอีกแล้ว
อ่ะ
ครับท่านผู้ชม ที่น่าก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเนาะ ก็ได้หลายเดียว สองตะกายตะกายนึง
ตรงไฟอ่ะตรงไฟอ่ะ